ดังนั้นครับในเมื่อปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เป็นปัญหาที่มีเหยื่อจำนวนมากทั้งในสหรัฐทั้งในจีน จังหวะนี้แหละครับจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะใช้ประเด็นเรื่องสแกมเมอร์มาพลิกบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลก เปลี่ยนจากผู้ที่ถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างสองขั้วอำนาจ มาเป็นผู้ที่ใช้ประโยชน์จากสภาวะภูมิรัฐศาสตร์โลกตรงนี้ ผมไม่ทราบนะครับว่าครั้งสุดท้ายที่ผู้นำระดับสูงของสหรัฐกับจีนมาเจอกันที่ไทยนั้นต้องย้อนไปปีไหนหรือว่าวาระอะไร ผมรู้ว่าเป้าหมายดังกล่าวนั้นไม่ง่ายมากนัก ภายใต้สภาพที่มันตึงเครียดณเวลานี้ แต่ผมเห็นว่าหากจะมีสักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ไทยนั้นสามารถเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นเจ้าภาพในการเชิญผู้นำของสหรัฐกับจีนมาร่วมโต๊ะสนทนาด้วยกัน และร่วมกันหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาระดับโลก ผมคิดว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยครับน่าจะเป็นเรื่องที่เข้าข่ายจะสามารถบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้มากที่สุด เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์
เชิญครับ
วัชรสินธุ ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ขออนุญาตมาร่วมอภิปรายในญัตติเรื่องของปัญหาสแกมเมอร์นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดปัญหาหนึ่งนะครับที่สังคมคาดหวังให้รัฐบาลแก้ไข และเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าสภาแห่งนี้คาดหวังจะเห็นความเอาจริงเอาจังและความคืบหน้าจากรัฐบาลในช่วงปิดสมัยประชุม 6 สัปดาห์ข้างหน้านี้ ที่พูดแบบนี้ครับท่านประธานเพราะว่าหากรัฐบาลเอาจริงกับปัญหาสแกมเมอร์ผมคิดว่าประเทศและประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลใน 3 ด้านด้วยกัน เปรียบเสมือนกับการยิงปืนนัดเดียวได้นก 3 ตัว ประการแรกครับ คือการเอาจริงกับเรื่องสแกมเมอร์จะช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องคนไทย ซึ่งปัจจุบันมีการคาดการณ์นะครับว่าต้องสูญเสียเงินเป็นหลักหลายร้อยล้านบาทต่อวัน ประการที่2ครับคือการเอาจริงกับเรื่องสแกมเมอร์จะเพิ่มโอกาสครับให้เรายุติความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาหากเราเชื่อว่ารายได้จากสแกมเมอร์ณเวลานี้กำลังหล่อเลี้ยงเครือข่ายผู้มีอิทธิพลที่ใกล้ชิดกับผู้นำกัมพูชา ส่วนประการที่3ครับที่ผมจะขยายความ คือผมเห็นว่าการเอาจริงกับเรื่องสแกมเมอร์นั้นจะเป็นการรื้อฟื้นบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลก เพราะว่าณเวลานี้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ไม่ได้กระทบแค่คนไทยครับแต่กำลังกระทบคนทั่วโลกและเป็นปัญหาที่รัฐบาลหลายประเทศนั้นกำลังเร่งดำเนินการแก้ไข ท่านประธานครับความจริงแล้วความตื่นตัวของโลกต่อปัญหานี้เป็นโอกาสที่ดีมากครับสำหรับประเทศไทย ในมุมหนึ่งโลกก็ต้องการไทยในเรื่องนี้ ประเทศต่างๆทราบดีนะครับว่าถ้าเขาต้องการจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ได้ไม่สามารถทำได้เลยครับหากไทยไม่ร่วมมือ ในเชิงภูมิศาสตร์ครับประเทศไทยเราถูกล้อมรอบด้วยประเทศทางด้านซ้ายและด้านขวาที่เป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์ ดังนั้นครับถ้าพูดกันง่ายๆสงคราม กับสแกมเมอร์เราจะชนะหรือเราจะแพ้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและบทบาทของไทยว่าจะเป็นส่วนต่อขยายของเครือข่ายสแกมเมอร์ที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านหรือจะเป็นสะพานให้โลกนั้นมารวมพลังกันในการทลายศูนย์ scam center เหล่านี้ แต่ในมุมกลับกันครับ โลกไม่ได้ต้องการไทยอย่างเดียวแต่ไทยก็ต้องการโลกเช่นกันเพราะเพื่อจะรับมือกับปัญหาที่มีลักษณะเป็นอาชญากรข้ามชาติเราก็ต้องการมาตรการที่สามารถทำงานข้ามชาติข้ามพรมแดนได้เช่นกัน หากเราต้องการจะจับกุมอาชญากรครับที่กำลังหลอกลวงคนไทยแต่มีฐานที่ตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน เราก็จำเป็นครับจะต้องอาศัยความร่วมมือด้านข้อมูล และด้านการส่งผู้ร้ายข้ามแดน หากเราต้องการจะไปสกัดกั้น และยึดคืนเส้นเงินที่ถูกโอนข้ามประเทศ เราก็ต้องอาศัยความร่วมมือเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของการอายัดทรัพย์ รวมไปถึงการยกระดับมาตรฐานเรื่องการป้องกันการฟอกเงิน ถ้าเราต้องการจะลบครับหรือว่า take down โพสต์โฆษณาหลอกลวงออนไลน์ที่อยู่ตามโลกออนไลน์นั้น เราก็ต้องขอความร่วมมือครับจากบริษัทแพลตฟอร์ม ระดับโลก ซึ่งแน่นอนครับเป็นสิ่งที่ไทยขอเองนั้นก็อาจจะไม่มีน้ำหนักเท่ากับถ้าหลายประเทศมาขอร่วมกัน และท้ายสุดครับถ้าเราจะเร่งช่วยเหลือ และเยียวยาคนไทยที่ถูกหลอกลวงในศูนย์สแกมต่างๆ ทั่วโลก เราก็จำเป็นครับต้องประสานความร่วมมือกับองค์กรมนุษยธรรม ระดับนานาชาติ มันเลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับเหมือนที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้พูดไว้ ว่าในการประชุมอาเซียนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ แม้ว่าเราเห็นครับว่านายกก็มีการเอ่ยปาก ว่าต้องการให้ไทยนั้นไปเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ แต่เราเห็นว่านายกนั้นกลับไม่ได้มีการเตรียมแผนไปเสนออย่างเป็นรูปธรรมครับ ว่าไทยนั้นจะเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบได้อย่างไร และประเทศอื่นที่เราจะขอความร่วมมือนั้น จะเข้ามาร่วมมือกับเราผ่านกลไกที่เป็นรูปธรรมอย่างไร และเวลานี้สังคมก็คงจับตาดูครับ ว่าเราจะเห็นรูปธรรมดังกล่าวในเวทีเอเปกหรือไม่ แต่ท่านประธานครับในเชิงรูปธรรม ผมมีข้อเสนอครับ ว่าผมเห็นว่าไทยนั้นสามารถใช้เรื่องการปราบสแกมเมอร์เพื่อลุกขึ้นมามีบทบาทนำในเวทีโลกได้ในอย่างน้อย 2 มิติด้วยกัน มิติที่ 1 ครับ ผมเห็นว่าไทยนั้นสามารถชิงบทบาทนำในอาเซียนได้ โดยการใช้กลไกและทรัพยากรของอาเซียนที่มีอยู่แล้ว ในการรวมพลังการปราบสแกมเมอร์ หลายคนมักจะตั้งข้อครหานะครับ ว่ากลไกอาเซียนนั้นไร้น้ำยาไร้ประสิทธิภาพ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งครับ กลไกของอาเซียนจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยนั้นใช้กลไกอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน หากเราย้อนไปดูครับ สิ่งที่เรียกว่า ASEAN Declaration on Transnational Crime ปี 1997 หรือว่าปฏิญญาของอาเซียนว่าด้วยอาชญากรรมข้ามชาติ เราจะเห็นครับว่ามีข้อหนึ่งที่พูดถึงการพิจารณาตั้งศูนย์ ASEAN Center on Transnational Crime แต่ผ่านมาเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปฏิญญาดังกล่าว ศูนย์นี้ก็ยังไม่เกิดฉะนั้นข้อเสนอที่ 1 ครับอย่างเป็นรูปธรรมเลย คือหากไทยต้องการจะเอาจริงในการใช้กลไกอาเซียนเพื่อปราบสแกมเมอร์ครับ เราควรเดินหน้าในการเสนอให้เร่งตั้งศูนย์ดังกล่าว ที่ประเทศไทยนี้เพื่อรวมทรัพยากรและฐานข้อมูลระดับภูมิภาคมาร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว ส่วนข้อเสนอที่ 2 ครับ คือผมเห็นว่าไทยนั้นควรจะใช้ประเด็นเรื่องสแกมเมอร์เป็นเครื่องมือในการแสวงหาสมดุลระหว่าง 2 มหาอำนาจ ที่ผ่านมาต้องยอมรับครับว่าบทบาทของไทยในเวทีโลกนั้นมักจะถูกตั้งคำถามว่าเราถูกดึงไปมาระหว่างสองมหาอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องอุยกูร์เมื่อตอนต้นปี หรือแม้กระทั่งล่าสุดเรื่องการเซ็น MOU เกี่ยวกับแร่หายาก ดังนั้นครับในเมื่อปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เป็นปัญหาที่มีเหยื่อจำนวนมากทั้งในสหรัฐทั้งในจีน จังหวะนี้แหละครับจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะใช้ประเด็นเรื่องสแกมเมอร์มาพลิกบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลก เปลี่ยนจากผู้ที่ถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างสองขั้วอำนาจ มาเป็นผู้ที่ใช้ประโยชน์จากสภาวะภูมิรัฐศาสตร์โลกตรงนี้ ผมไม่ทราบนะครับว่าครั้งสุดท้ายที่ผู้นำระดับสูงของสหรัฐกับจีนมาเจอกันที่ไทยนั้นต้องย้อนไปปีไหนหรือว่าวาระอะไร ผมรู้ว่าเป้าหมายดังกล่าวนั้นไม่ง่ายมากนัก ภายใต้สภาพที่มันตึงเครียดณเวลานี้ แต่ผมเห็นว่าหากจะมีสักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ไทยนั้นสามารถเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นเจ้าภาพในการเชิญผู้นำของสหรัฐกับจีนมาร่วมโต๊ะสนทนาด้วยกัน และร่วมกันหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาระดับโลก ผมคิดว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยครับน่าจะเป็นเรื่องที่เข้าข่ายจะสามารถบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้มากที่สุด ดังนั้นครับทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของประโยชน์ที่ 3 ที่ผมได้เกริ่นไว้ ว่าถ้าเราเอาจริงกับเรื่องสแกมเมอร์นอกจากจะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคนไทย นอกจากจะเพิ่มโอกาสในการยุติความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาและคืนความปกติที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องในชายแดน แต่หากเราพลิกวิกฤตดังกล่าวเรื่องสแกมเมอร์มาเป็นโอกาสในการฟื้นฟูบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลก หากเราทำให้คนทั่วโลกนึกถึงประเทศไทย แล้วเขานึกถึงบทบาทของเราในการปราบสแกมเมอร์บทบาทของเราในการปกป้องความปลอดภัยของโลกออนไลน์ ผมเชื่อว่าอิทธิพลหรือสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ไทยจะได้จากนั้น จะสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยในเวทีโลกในอนาคตด้วยเช่นกันครับท่านประธาน